ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับวันนี้ และท่านที่เข้ามาศึกษาหาความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องพระสมเด็จครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็พอดีมีเวลาว่างหน่อยก็มาลงคลิปให้ดูครับ วันนี้ผมยกเอาพระสมเด็จที่เป็นเนื้อของ ที่เขาเรียกว่าเนื้อข้าวสุกครับ ข้าวสุกหรือเนื้อข้าวเหนียวเนี่ยครับ ส่วนมากเนื้อลักษณะนี้จะไม่ค่อยพบเจอกันนะครับ ใน ท้องตลาดหรือในที่สะสมกันครับ ไม่ค่อยมี หรืออาจจะมีเขาก็คงไม่เอามาโชว์นะครับ เพราะมันเป็นเนื้อที่หายากนะครับ เนื้อนี้ แล้วก็ การเก็บรักษายากเหมือนกันนะครับ คือลักษณะเขาจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศนะครับ พระเนื้อนี้ค่อนข้างที่จะดูแลยาก ที่แรกก็ใส่กรอบพลาสติกแล้วก็ ไปไปมาๆไม่ได้นะครับ เพราะว่า พระได้มีการ พอง ก็อย่างที่ผม เรียนไว้นะครับ ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศครับ ทีนี้เราจะมาพิจารณาดู พุทธศิลป์นะครับขององค์พระสมเด็จ ที่เป็นเนื้อข้าวสุกนี่ครับ สังเกตดูพุทธศิลป์นะครับ ตามขอบเส้นสุมนี้นะครับ จะมีการม้วนหดตัวเข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขยักเกิดจากการ เหี่ยวของเนื้อพระนะครับ ก็คงจะมองชัดเจนนะครับ นี่ครับจุดสังเกตง่ายๆก็คือนี่ครับดูการย่นหรือว่าการยุบตัวการหด การม้วนตัวของ เศษ ข้าวนะครับ ที่ว่าเป็นข้าวสุกนี่ครับผสมนี่ครับ จะมีการแตกต่างจากพระเนื้ออื่นนะครับ แล้วก็การงอกตัวของ ปูนนะครับ ตามขอบ ซุ้มเนี่ยครับ ก็จะเห็นเป็นฝ้าขาวๆขึ้นมานะครับเต็มใน ส่วนของร่องแขนนะครับเหมือนกัน ลึก พุทธศิลป์ก็ดูง่ายนะครับผมว่าท่านที่ ติดตามก็คงจะ ของหลายๆท่านก็เหมือนกันพุทธศิลป์ก็ดูง่ายๆนะครับตาม ซอกแขน นี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรไนย นี่ครับชมพุทธศิลป์นะครับ ที่มีความสวยงามแล้วก็การยุบตัวของเนื้อพระนะครับที่ เหี่ยวย่นนะครับแล้วก็เห็นเป็นรู ที่เกิดจาก ที่ผมเคยเรียกประจำนะครับว่าเป็นตัวกินวัชพืชนะครับ ขาวๆเล็กๆ ดูในส่วนของด้านข้างนะครับเนี่ยครับ ตามขอบซุ้มนะครับก็จะเห็นการหดตัวได้ชัดเจนนะครับเป็นเกลียวเชือกนะครับลักษณะการหดตัว พุทธศิลป์นะครับ สังเกตขอบข้างก็จะมีการสึกนะครับของ เนื้อพระนะครับ จะไม่เสมอเรียบนะครับจะเป็น ยุบๆให้หายนะครับของเนื้อพระนะครับ นี่นะครับขอบสูงก็จะเห็นชัดเจนนะครับลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของด้านหลังขององค์พระนะครับแล้วเราค่อยมาลงกล้องขยายดู มวลสารอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของขอบข้างนะครับก็จะมีการยุบตัวนี่ครับ แต่ยุบตัวในลักษณะที่เป็น เราก็พอมองเห็นพิมพ์ทรงว่าลักษณะของพระนะครับ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับก็จะเหมือนเป็นพระที่แข็งนะครับที่แข็งที่อะไรที่ผมเคยพูดประจำแต่จริงๆเป็นพระที่เนื้อนุ่มนะครับ นี่ครับคุณลักษณะของเนื้อพระนะครับ ข้าวสุกแล้วก็ผสมกับน้ำมันตังยูนะครับ พุทธศิลป์ในส่วนของด้านบนนะครับตรงเกศก็จะมีปุ่มเล็กๆนี่ครับ นี่นะครับ ที่เป็นจุดสังเกตอีกจุดนึง ส่วนท่านที่เคย รับชม ก็คิดว่านะครับมาดูการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระก็แล้วกันนะครับ พอเป็นวิทยาทานหรือว่าเป็นแนวทาง ต่อยอดความรู้นะครับเพื่อศึกษาสำหรับคนที่ชอบพระสมเด็จนะครับผม นี่ครับในส่วนของด้านบนนะครับ การหดการยุบตัวของเนื้อพระนะครับ ที่เห็นขาวๆขึ้นมาเป็นฝ้านะครับเป็นการงอกของปูน ปูนเปลือกหอยเนี่ยครับ เดี๋ยวเราลองมาสอนชวน ด้านของด้านหลังนะครับส่วนของด้านหลัง นี่ครับก็จะมีการยุบตัวนะครับหรือว่าการ ลานของ ที่เราเรียกว่ารากผักชีนี่ครับ ดำๆที่เป็นเส้นเนี่ยครับที่เราเรียกว่ารากผักชีนี่ครับก็จะมีการลานหรือว่า อีกอย่างหนึ่งเป็นการ เป็นร่องเดินของน้ำมันตังยูนะครับที่ กำลังที่จะจับกลุ่มกันนะครับเป็นสีที่มัน เราก็เห็นความแตกต่างได้ชัดเจน สมเด็จเนื้อข้าวสุกนี่ครับจะมองเห็น มวลสารที่ชัดเจนนะครับกว่า กว่าเนื้ออื่นๆนะครับที่ผมว่าเพราะว่าเป็นเนื้อที่ใสครับ แต่ก็มีความมันวาวเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของปูนหอย นี่ครับที่ผมอยากให้สังเกตดูนะครับสิ่งนี้นะครับ ที่เป็นมวลสารที่ยังหลงเหลือแต่ คือผมไม่ค่อยเห็นในองค์อื่นๆเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราจะลองมาลงดูรายละเอียดนะครับ ผมจะเอากล้อง <coughs> ขยายลงให้ดู ในส่วนของ มวลสารนะครับ ท่านที่เข้ามาชมก็สแคปรูปไว้ดูได้นะครับไม่เป็นไรครับเพื่อต่อยอดความรู้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ ก็ดูทั้งเนื้อหาแล้วก็มวลสารไปพร้อมๆกันนะครับ พิจารณาดูนะครับผม ในส่วนของเนื้อพระนะครับ แล้วก็ส่วนของ มวลสารที่เรามองเห็นเนี่ยครับเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเนี่ยครับ บ่อน้ำตาหรือว่าการงอกของปูนนะครับ ก็จะมีขึ้นมาครบ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ